พร้อมโอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ ตอนนี้จะมารีวิวในการสวมใส่ให้ดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองได้รีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Adidas Predator 2025 คู่ตัวมีลิ้นสีแดงตัวนี้นะครับ เป็นตัว Flow Over Tongue ตัวนี้นะครับ รีวิวให้เห็นข้อมูลทุกอย่าง EP ที่ 1 นะ รีวิวให้เห็นกันแบบชัดๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู รีวิวแบบตัวเต็มๆนะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เข้าไปแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะมารีวิวสวมใส่ให้ดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ใส่แล้ว อยู่บนสนามหญ้าสีเขียวๆแบบนี้นะ ใส่แล้วจะเป็นยังไงกับคนที่เท้าบานอย่างผมแบบนี้นะเนี่ยถ้าเทียบกับรองเท้ากับ เท้าผมนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูกันนะครับมาเรามาใส่กันเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองได้รีวิวเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ แต่เป็นตัว 24 นะครับ Adidas Predator 2024 ไปก็หลายสีหลายคู่นะครับ ก็ ตัว 2024 ก็เป็นอีกหนึ่งสี เป็นอีกหนึ่งไม่ใช่ดิ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใส่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ต้องการรองเท้าในสาย control นะครับ หน้าเท้าบานใส่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ของตัว 2024 นะ ก็ โอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวตัวใหม่ตัวล่าสุดสีแชมเปญสีนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมขอขยับเชือกรองเท้าก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า จะได้ใส่ได้ง่ายๆมากขึ้นนะครับ โอเค ใส่ข้างขวาก่อนนะครับ โว้ว บอกได้เลยว่า พอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ พอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ ขอขยับเชือกรองเท้า ให้เยอะๆก็แล้วกันนะครับ จะได้ ตอนนี้ผมขยับเชือกรองเท้าออกไม่หมดนะ จริงๆต้องขยับมากกว่านี้ รู้สึกว่ามันจะแน่นๆไป เพราะว่าขยับเชือกรองเท้าออกไม่หมดโอเค ตอนนี้ขยับเชือกรองเท้าออก มาพอสมควรแล้วนะครับ ว้าว ความรู้สึกไม่ต่างอะไรจากตัว 2024 เท่าไหร่นะครับ แต่ความรู้สึกตัว ซับรองเท้าด้านในรู้สึกว่า จะนุ่มขึ้น นิดนึงนะครับจะนุ่มขึ้นนิดนึง จากนั้นก็ ผูกเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้านะครับผมพยายาม ขยับเชือกรองเท้าแล้วเมื่อผูกเสร็จ ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นไหมนะน่าจะเห็นเชือกรองเท้าจะอยู่ผูกเสร็จแล้วจะอยู่เหลือประมาณนี้เอง นิดเดียวนะครับเหลือนิดเดียวจริงๆเนี่ย แค่นี้นะครับ จากนั้นก็รัดสาย เรียบร้อยนะครับ ต้องรัดประมาณนี้ต้องรัด ประมาณนี้นี่ นี่ โอเคนะครับ เรียบร้อยอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ขอดึงเชือกยาวๆเลย จะได้ใส่ง่ายๆ นะครับ มีหลายๆคนมาถามว่าพี่แล้วทำไมพี่ไม่ใส่มาตั้งแต่ตอนแรกเลย คือ ฟิลในการใส่รองเท้าผมอยากจะให้เห็นจริงๆว่าเมื่อใส่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อยากจะให้เห็นเลยว่าใส่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ไม่ได้ต้องการมาเพื่อใส่ไว้ก่อนอะไรเงี้ย จากนั้นก็ ยัดรองเท้า <laughs> ยัดเท้าเข้าไป ปั๊บ พอดีเป๊ะนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ จากนั้นก็ขยับเชือกรองเท้าตาม เชือกรองเท้าที่ให้มาเป็นเชือกเส้นแบน นะครับเป็นเชือกเส้น ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ ความยาวของเชือกนะในความรู้สึกของผมคือ ให้มาพอดีกับการรัดเชือกรองเท้า รอบเดียวนะครับ ไม่ได้ให้มายาวมากเกินนะเนี่ย ผูกปั๊บ เหลือแค่นี้ นะครับนี่ เหลืออยู่ประมาณแค่นี้นะครับ จากนั้นก็เอาลิ้น มารัด เรียบร้อยนี่นะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ความรู้สึกแรกหลังจากที่ใส่เสร็จนะครับ คือรู้สึกว่าพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันจะหลวมหรือว่าแน่นเท้าอะไรเลย รู้สึกว่ามันพอดีเท้าเป๊ะๆเลยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่า ผมเองใส่เบอร์รองเท้าเบอร์ 41 นะครับ ก็ตอนนี้คู่ที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้ก็เป็นเบอร์ 41 เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วก็รู้สึกพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าส่วนไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บริเวณด้านหน้าเท้า บริเวณด้านหน้าเท้าจะเหลือ จะมีพื้นที่เหลืออยู่ตรงนี้นิดนึงประมาณปลายนิ้วชี้ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณปลายนิ้วชี้ทั้งสองข้างเลย ถามผมว่า oversize ไหมก็ไม่ over นะ เหลือประมาณนี้โอเคกำลังพอดีเลย เพราะว่ามีส่วนให้เวลาเราสวมใส่เล่นจริงๆอ่ะเท้าเราก็จะขยายมากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เติมเต็มในส่วนนี้พอดีเลยนะครับ ด้านหน้าเท้าโอบกระชับเท้าดีมากๆนะครับ ด้านหน้าเท้าข้างเท้าก็โอบกระชับ ด้านข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกนะครับนี่พอดีเท้าทุกส่วนเลยนะครับ ใส่แล้วพอดีเท้าทุกส่วนเลย ไม่รู้สึกว่ามันจะรัดจนเกินไปนะครับ ใส่แล้วก็คือความรู้สึกของผมนะ คือพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ บริเวณข้อเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนลิ้นด้านหน้านะครับ นี่ความยาวนะครับเดี๋ยวผมยืนให้ดูนี่นะครับ ยืนเสร็จแล้ว เช่นเคยนะครับรองเท้ารุ่นนี้ยังใช้ชุดปุ่ม เช่นเดียวกับตัว Predator 2024 นะครับ ชุดปุ่มชุดนี้นะครับสำหรับตัวผมเอง คือมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ตัว 2025 ก็ไม่ได้พัฒนาชุดพื้นหรือว่าชุดปุ่มอะไรใด ๆ นะครับ ก็ของดีมันดีอยู่แล้วอะนะนี่ข้างเท้าด้านในนะครับ อันนี้คือเท้าขวานะ ข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ด้านหน้าเท้านี่เท้าซ้ายด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านในนี่ข้างเท้าด้านนอกนี่ด้านส้นเท้านะครับ สีนี้นะบอกได้เลยว่าอยู่ในสนามหญ้าสีเขียวแล้วมีลิ้นสีแดงนะ สวยมากนะครับ สวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมยืนกระโดดให้ดู นี่ ปุ่มไม่หักนะครับ ปุ่มไม่หักนะ ชุดพื้นนะครับ นี่ ชุดพื้น นี่สวยมากๆนะครับ พื้นดูพื้นอีกทีนึง นี่ สวยงามจริงๆนะครับ เรียบร้อยนะครับเอามาใส่ให้ดูแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Adidas Predator 2025 สี Y สีเปิดตัว ลิ้นสีแดงคู่นี้นะครับ หลายๆคนอยากจะเห็นรีวิวสวมใส่ วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ ความรู้สึกของมันคือตอนนี้คือ มันใส่แล้วพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ แนะนำนะ ใครที่อยากได้หรือว่าอยากจะสั่งซื้อ รองเท้ารุ่นนี้ สีนี้ ใส่ไซส์อะไร ซื้อไซส์นั้นนะครับ ไม่ต้องเผื่อไซส์นะ มีหลายๆคนซื้อไปแล้วบอกว่ามันหลวม แต่ที่ซื้อไปคือบวกไซส์ของตัวเองขึ้นไป นั่นก็มันก็เลยทำให้หลวมนะครับ ถ้าใส่รองเท้าไซส์ไหน แนะนำให้ซื้อไซส์นั้นดีกว่านะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้เห็นกันแบบชัดๆ แล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Adidas Predator 2025 สี Y คู่นี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวยังจะมีรีวิวให้ดูอีกหลายๆคู่นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้ อยากเอาไปใส่ อยากเอาไปใส่เล่นนะครับ สั่งซื้อได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ มีอยู่2 Facebook นะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามได้เลย สอบถามข้อมูลมาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนเข้ามารีวิวรอติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ <laughs> งดงาม งดงามจริงๆ